ตอนนี้เรามาถึงปิล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ หมอกเต็มไปหมดเลยครับ มองไม่เห็นเลยครับพี่น้อง ก็ เรียนเชิญ ไทยไลซิ่ง มาเที่ยวได้นะครับ ปิล็อกครับปิล็อก มองไม่เห็นเลยครับ อากาศ สดชื่น เย็นเจี๊ยบ เย็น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  เย็นนะครับเย็นครับ ตอนนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวแต่ว่า เป็นผู้ประสบภัยครับ อยู่ที่ปิล็อกครับ น้ำท่วมแล้วครับ ตอนนี้ เวลา 6:30 ที่ปิล็อกครับ หมอกลง อากาศก็เย็นมากครับ ก็ อากาศเย็นๆอย่างนี้ เราต้องหมูแทะก่อนครับหมูแทะ นี่ครับอยู่กับทีมงานครับ เราต้องมีหมูแทะ แล้วก็น้องตุ่นหมีน้อย อากาศเย็นมากครับ อยู่กับหมอก ดูครับดูอากาศก็รู้ครับ สุดๆไปเลย ยามเย็นนะครับ 6:30 ยังไม่ได้เดินเที่ยวครับเดี๋ยวแม่บ้านต้องไปถ่ายรูป